ใดบ่ ซุมนักเรียนไทยได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ นี่คือข้อเสียการสื่อสารกันบ่รู้เรื่อง คุยกันบ่รู้เรื่อง ยามเรียนก็เรียนบ่เข้าใจ เดี๋ยวนี้ก็นัดหมอเอง ไปเองและนัดหมอให้ลูกค้านำให้ลูกนำ โอ้ ว่าเที่ยวไปหาหมอซะโดนๆทันได้ทันได้เซาไข้อยู่บ่ บ่ทันได้เซาทันได้ดีขึ้นอยู่ติครับ ได้ยินว่าไปหาหมอมาแต่โดนแล้ว เจ็ดโมงเช้าก็เกิง ไปหาหมอรักษาโรคขี้พยาธิหรือไปหาหมอเฮ็ดให้เจ้าของงามขึ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> เที่ยวไปหาหมอนี่ <laughs> ซุมหนึ่งซุมหนึ่งไปหาหมอเฮ็ดให้เจ้าของงามขึ้นซุมหนึ่งไข้ซุมหนึ่งป่วยเด้ ไปหาหมอไปหาหมอ เห็นซุมเฮ็ดแข้วหวา เฮ็ดแข้วอยู่ Roi Et บ่ทันได้ครบตามหมอนัดไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ต้องเที่ยวกลับมาหาหมออยู่ Roi Et คือเก่า วัยทองเขาให้ไปบำบัดหือ ต้องไปบำบัดจิตใจ พวก อยู่บ้านเขาเจ้าวัยทองต้องรับการรักษาส่ำคนป่วยทั่วไปครับ บ้านเราปากันถิ่มเลยเดะ แล้วแต่เจ้าสิไปบ่ไป <laughs> ท้องท้องไป แต่กลัวก็กลัวไปคันบ้านเรา คันบ่ป่วยเป็นมาเวอร์มาเวอร์อีหลี โรควัยทอง อย่างนั้นก็พากันหาซื้อยาฮอร์โมนมากินเอา เพราะว่าวัยทองมันร่างกายมันเซาผลิตฮอร์โมน ฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศ มันลดน้อยลงมันบ่มี ร่างกายก็ปั่นป่วนผันผวนร่างกายปั่นป่วนผันผวนจิตใจก็เป็นนำบัดนี้ เลยหงุดหงิดเลยร้อนเลยหนาว โรคของคนวัยทอง ร้อนแรงหนาวแรง หงุดหงิดก็หงุดหงิดหลาย ห่าลางคนก็ว่าฟังเขาเจ้าเว้า ไวทองอยู่ต่างประเทศมันเป็นคือไวทองอยู่ประเทศไทยเฮาบ่ ขอตัวจ้า ไทบ้านคุณฮักไทยค่ะผู้สาวไทบ้าน เลี้ยงเพชร Channel ไวทองบ้านเฮาว่าคันหนาวหนาวหลายคันร้อนร้อนหลาย หงุดหงิดเกิน ปลุกสายซาม สาวแน่น พู้นน่ะผู้บ่าวกับผู้สาวเห็นกัน